สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะและสำหรับท่านใดค่ะที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ได้เลยนะคะท่านจะได้เป็นคนแรกค่ะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกุมท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีกุมทุกท่านคะมารับฟังกันเลยค่ะในช่วงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมถึงวันที่สามสิบมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกช่วงนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างเพราะว่าดาวศุกร์เขาจะย้ายถึงแม้ว่าจะเป็นการย้ายรายเดือนหรือว่าย้ายประจำเดือนของเขาแต่ว่าการที่ดาวศุกร์ย้ายในครั้งนี้จะมีความสำเร็จหรือว่าจะมีความสำคัญต่อดวงชะตาของชาวราศีกุมพอสมควรค่ะโดยเฉพาะเรื่องราวที่เกี่ยวกับบุคคลรอบข้างทั้งที่บ้านและที่ทำงานนะคะช่วงนี้คนมักจะนึกถึงท่านนะคะชาวราศีกุมให้ท่านลองสังเกตดูก็ได้นะเมื่อใดก็ตามที่มีคนเข้ามานะคะนั่นก็หมายความว่าเมื่อใดก็ตามที่เขาต้องการความช่วยเหลือเขามักจะนึกถึงท่านเป็นคนแรกๆทั้งเรื่องของการงานเรื่องของการเงินหรืออาจจะเป็นในลักษณะเขาจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านขอความรู้จากท่านในเรื่องที่ท่านนั้นมีความรู้มีความชำนาญมากกว่าตัวของเขาหรือว่าบางครั้งเขาก็อาจจะมาในลักษณะเล่าเขาจะมาเล่าหรือระบายความทุกข์ภายในใจของเขาให้ท่านได้รับฟังนั่นเองนะคะคือท่านจะได้รับฟังข้อมูลจากคนรอบข้างเยอะเยอะพอสมควรในช่วงนี้นะคะและทุกสิ่งทุกอย่างก็มักจะเป็นเรื่องที่เขานั้นมีความทุกข์ล้วนๆค่ะข้อดีของชาวราศีกุมช่วงนี้ดาวศุกร์ย้ายมาเป็นราชาโชคในช่วงหนึ่งเดือนที่เขาย้ายมาเขาจะมาให้คุณนะคะเขาจะมาให้โชคให้ลาภนำผลักดันและนำสิ่งดีๆมาให้ท่านช่วงนี้คนมักจะนึกถึงท่านจะมีคนซื้อนั่นซื้อนี่มาฝากท่านมีดวงได้สิ่งของบางอย่างบางท่านก็อาจจะเป็นสิ่งของที่ไม่มีราคาแต่ว่าจะมีคุณค่าทางจิตใจหรือบางท่านมีดวงได้ซื้อสิ่งของที่มีราคาแพงสำหรับตัวท่านนะคะคำว่าราคาแพงสำหรับแต่ละท่านนั้นจะแตกต่างกันออกไปในช่วงระยะเวลานี้ท่านก็มีดวงที่จะได้สิ่งของที่ท่านคิดว่ามีราคาสูงสำหรับท่านมาครอบครองนะคะท่านมีดวงได้สิ่งของที่ท่านถูกใจมีดวงได้สิ่งของใหม่ชิ้นใหม่ๆเข้ามาครอบครองแต่ในขณะเดียวกันท่านก็จะมีเหตุให้ท่านเสียเงินโดยที่ท่านคาดไม่ถึงด้วยเช่นเดียวกันนะคะข้อดีช่วงนี้คนจะเมตตาช่วยเหลือท่านจะมีคนบางคนที่ท่านรู้จักซื้อสิ่งของมาให้และเป็นสิ่งของที่ท่านถูกใจพอสมควรค่ะปัญหาบางอย่างที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมานะคะ ในช่วงนี้ปัญหาเหล่านั้นจะได้รับการแก้ไข ช่วงนี้ท่านจะดูยุ่งๆ เกี่ยวกับบ้าน รถ ที่ดิน อสังหา บางท่านก็อยู่ในช่วงที่กำลังดำเนินการเรื่องราวที่สำคัญสำคัญนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับผลประโยชน์ที่สำคัญสำคัญของตัวท่านเอง แต่ขอให้ท่านใจเย็นๆนะคะ อย่าใจร้อน เพราะท่านจะได้แก้ไขกับปัญหาบางสิ่งบางอย่างก่อน จึงจะสำเร็จนั่นเองค่ะ เช่น บางท่านก็เอกสารโดนตีกลับต้องแก้ไขบางอย่างและส่งใหม่ หรือต้องเตรียมเอกสารบางอย่างเพิ่ม แต่สุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จและได้มานะคะ แต่จะยุ่งยากก่อน จึงจะสำเร็จช่วงนี้ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่คนที่ท่านรักและเคารพ แต่ช่วงนี้สิ่งที่ท่านจะได้มามักจะเป็นในลักษณะได้อย่างเสียอย่างนะคะ เช่น หากมีใครบางคนช่วยเหลือท่านเรื่องของการงานสมมุตินะ เขาก็จะยื่นข้อเสนอบางอย่างเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนก่อน เขาจึงจะยอมช่วยเหลือท่าน ช่วงนี้เขาจะไม่ช่วยเหลือท่านแบบฟรีๆ ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องมีผลประโยชน์ เขาจะต้องมีส่วนได้ส่วนเสียกับสิ่งที่ท่านจะได้บางท่านก็มีคนนำงานมาให้ แต่เขาก็จะหักค่าหัวคิวหรือว่าค่านายหน้า เป็นช่วงที่ท่านจะโดนกดดันจากคนรอบข้าง จะโดนกดดันแบกรับภาระเพิ่มมากขึ้น ใครบางคนจะทำให้ท่านอึดอัดลำบากใจนะคะ ช่วงนี้หากท่านทำงานประจำหรือว่ารับงานอิสระฟรีแลนซ์ ผู้หลักผู้ใหญ่มักจะมอบหมายงานที่สำคัญสำคัญ และงานที่ยากๆให้ท่านได้รับผิดชอบเป็นช่วงที่ทำงานไปกดดันไป เพราะเป็นงานที่ยากและต้องใช้ความอดทนมากกว่าช่วงที่ผ่านมา หรือว่าต้องใช้ความอดทนมากกว่างานหลายๆงานที่ท่านเคยทำมาก่อน ช่วงนี้ขอให้ท่านใจเย็นๆนะคะ หลายครั้งจะมีเรื่องที่ท่านไม่อยากทำแต่ก็ต้องจำใจทำ หรือบางท่านบางงานไม่อยากจะทำแต่ก็อย่าได้ปฏิเสธ พยายามอย่าทะเลาะหรือว่ามีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่เป็นช่วงที่พูดให้น้อยๆ ทำงานให้มากขึ้นนะคะ และตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เต็มที่ในช่วงระยะเวลานี้ ช่วงนี้ชาวราศีกุมภ์จะมีการเดินทางบ่อยมากขึ้น ทั้งเรื่องของการงานและเรื่องส่วนตัวนะคะ เป็นช่วงที่ท่านอยากไปไหนท่านจะได้ไป มีจังหวะได้รีแลกซ์ผ่อนคลายค่ะ ได้พาครอบครัวเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อน มีข่าวดีด้านการเงินนะคะ บางท่านมีดวงได้เงินก้อน แต่ว่าจะพ่วงมาด้วยภาระหนี้สินบางอย่างท่านกู้ยืมสำเร็จ หากท่านตั้งใจที่จะทำธุรกรรมด้านการเงิน ท่านก็มีโอกาสได้รับข่าวดีค่ะ ช่วงนี้ท่านใดที่เป็นเซลล์นายหน้าคนกลาง ซื้อมาขายไป ท่านจะเหนื่อยกับการขายพอสมควรนะคะ ท่านจะต้องใช้ความพยายามมากเป็นพิเศษกว่าจะขายได้ท่านนี้จะเหนื่อยมาก แต่ข้อดีท่านมีข่าวดีขายได้ ช่วงนี้ชาวราศีกุมการทำงานท่านจะเหนื่อยพอสมควรนะคะ งานมีอุปสรรคและปัญหาให้ต้องแก้ไขเรื่อยๆ ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตาม หรือทำอาชีพอะไรก็ตาม ท่านจะเหนื่อยและต้องใช้ความอดทนมากกว่าคนอื่นๆ แต่ข้อดีท่านจะทำสำเร็จ งานมีความคืบหน้า หรือไม่ก็จะได้เงินได้ทรัพย์สินบางอย่างเพิ่มเข้ามา อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น อดทนนิดนึงนะคะ ชาวราศีกุมท่านจะเป็นลักษณะนี้แค่ช่วงนี้เท่านั้น พอหลังจากผ่านช่วงนี้ไปท่านจะค่อยๆดีขึ้น ช่วงนี้ขอให้ท่านนั้นใจเย็นๆ อย่าใจร้อน เพราะเป็นช่วงที่ท่านจะเหนื่อยกับการทำงาน และมีเรื่องราวภายในครอบครัวมากหน่อยนะคะ เป็นช่วงที่ท่านจะได้ติดต่อประสานงานหรือว่าพบปะพูดคุยกับผู้คนเพิ่มมากขึ้น จะมีการนัดหมายพูดคุยเรื่องที่สำคัญสำคัญ เป็นช่วงที่ท่านจะไม่ค่อยได้อยู่นิ่งๆมากนักนะคะจะมีเหตุให้ท่านต้องทำนั่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาค่ะ เดินทางบ่อยมาก เป็นช่วงที่ท่านเปิดตัว บางท่านจะต้องเดินทางไกลเพื่อทำงานหรือว่าติดต่อธุระที่สำคัญสำคัญนะคะ ช่วงนี้คนจะทำให้ท่านหงุดหงิดใจ ให้ท่านลองสังเกตดูก็ได้นะ คนรอบข้างมักจะทำให้ท่านหงุดหงิดใจ ท่านมีดวงจะได้แก้ไขกับปัญหาที่คนอื่นทำผิดพลาดหากท่านทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมทำงานกับคนหมู่มาก หรือหากท่านมีลูกน้องมีบริวารให้ท่านระมัดระวังเรื่องการสื่อสารผิดพลาด ระวังเขาจะทำให้งานของท่านมีปัญหานะคะ และคนที่จะต้องแก้ไขคือท่านเท่านั้นนะคะ คนอื่นทำผิดพลาด แต่ท่านจะต้องแก้ไขปัญหาที่เขาทำผิดพลาด ช่วงนี้ท่านจะมีข่าวดี หรือว่ามีความคืบหน้า เกี่ยวกับการเจรจาต่อรองนะคะ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตาม ช่วงนี้ท่านมักจะมีไอเดียดีๆเกิดขึ้น แก้ไขกับปัญหาได้ไวและตรงจุดมากขึ้นค่ะช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนไปแล้วอุปสรรคต่างๆจะลดน้อยลงนะคะ ปัญหาต่างๆจะแก้ไขได้ง่ายขึ้น ช่วงนี้มักจะมีเหตุการณ์ที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้น มีทั้งเรื่องดี เรื่องตื่นเต้นดีใจ และเรื่องที่ทำให้ท่านนั้นตกอกตกใจเกิดขึ้นนะคะ หรือเป็นเรื่องที่ทำให้ท่านวิตกกังวลใจ ขอให้ท่านมีสติในการทำงานและการใช้ชีวิตให้มากๆ ทุกๆปัญหาจะได้รับการแก้ไขนะคะ ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว แต่ว่าคนรอบข้างนี่สิ มักจะเข้ามามีบทบาทต่อท่านพอสมควรในทุกๆรูปแบบด้วย ทั้งนำผลประโยชน์มาให้ และนำปัญหามาให้ท่านต้องแก้ไขทั้งที่บ้านและที่ทำงานนะคะ เป็นช่วงที่ท่านจะได้ไปในที่ที่ท่านเคยไป แต่ว่าไม่ได้ไปมานาน จะมีโอกาสได้พบเจอกับคนที่ท่านไม่คิดว่าจะได้เจออาจจะเป็นเพื่อนเก่าญาติพี่น้องนะคะ ที่ไม่ได้เจอหรือว่าไม่ได้พูดคุยกันมานาน เช่นบางครั้งจะมีคนที่ท่านรู้จักติดต่อเข้ามา อาจจะติดต่อผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ก็ได้ หรือท่านจะได้เจอกับคนดีๆเพิ่มมากขึ้น จะได้รู้จักกัลยาณมิตรเพิ่มขึ้น ซึ่งเกี่ยวกับงานหรือว่ามีโอกาสได้เจอกับคนที่ท่านถูกชะตา หากท่านยังคงเป็นคนโสด บางท่านก็ได้พบเจอกัลยาณมิตร มีโอกาสได้ทำบุญสร้างกุศล พบปะสังสรรค์ออกงานสังคมบ่อยกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ เป็นช่วงที่ท่านจะมีโชคมีลาภด้านการเงิน มีโอกาสได้เงินแบบฟลุกๆ รายรับเพิ่มขึ้นค่ะ แต่มักจะได้มาจ่ายไป รายจ่ายค่อนข้างที่จะรั่วไหลพอสมควร ท่านเก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่ ท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทาง มีโอกาสได้ซื้อสิ่งของที่ถูกใจหรือว่าอยากได้มานาน รายจ่ายที่เกี่ยวกับรถบ้านอสังหาจะเพิ่มขึ้น ช่วงนี้ท่านอยากกินได้กินนะคะ อยากใช้ได้ใช้ และที่สำคัญหากท่านพื้นฐานดวงดีๆ ท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงค่ะ แต่ว่าบางท่านนะคะ ก็ได้เงินจากการค้าขายสำหรับท่านที่ค้าขายทำธุรกิจ มีโอกาสได้ผลกำไรเพิ่ม ซึ่งเกิดจากการที่ท่านจัดโปรโมชั่นขยับขยายตลาดพลิกแปลงการขาย บางท่านก็จะมีหุ้นส่วนมีคู่ค้าคู่สัญญานะคะ แต่ว่าช่วงนี้หากท่านจะเซ็นสัญญาไม่ว่าจะเป็นสัญญาอะไรก็ตามนะคะ ขอให้ท่านดูให้ดีๆ อ่านให้ละเอียดรอบคอบแล้วค่อยลงมือเซ็นนะคะ ระวังเอกสารผิดพลาดด้วยค่ะ สรุปช่วงวันที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การเงินดีขึ้นนะคะ แต่จะเป็นลักษณะได้มาจ่ายไป ข้อดีหากท่านเงินขาดมือ ก็จะมีเหตุให้ท่านได้เงินค่ะ การเงินปัญหาค่อนข้างเยอะ การงานขออภัยนะคะ การงานปัญหาค่อนข้างเยอะ แต่สุดท้ายแล้วท่านจะแก้ไขได้ การเงินเกิดความสำเร็จมีความคืบหน้า การงานก็มีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวย สวัสดีค่ะ